โชคดีโชคดีสุขกายสุขใจปลอดภัยปลอดภัย คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนา ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอาละเช้าวันนี้ เขากำหนดให้เป็นวันครู ซึ่งเป็นเรื่องของการ กำหนดตามวันของราชการ นะวันนี้เป็นวันครูนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เรา มีเขามีกิจกรรมเกี่ยวกับ การระลึกถึงครูนะในหลายๆที่ ในหลายๆแห่ง ก็ครูนะพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นครูนะก็บอกพระพุทธเจ้านั้นเป็นครูเหมือนกัน สัทธาเทวมนุสสานัง พระพุทธเจ้าเป็นครูของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายก็มาสัทธาสัทธาแปลว่าครูหรือแปลว่าศาสดา เป็นครูของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายนั่นคือพระพุทธเจ้า ส่วนมารดาบิดาเนี่ยในพุทธภาษิตก็มี พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า ปุพพาจริยาติวุจเร มาตาปิตโร มารดาบิดาท่านเรียกว่าเป็น บุรพาจารย์ มารดาบิดาเป็นบุรพาจารย์ ส่วนครู ปัจจุบันก็เรียกครูบ้างเรียกอาจารย์บ้าง ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกตาม ตามขั้นตามอะไรของเขานั่นแหละนะครู แล้วก็อาจารย์ คำว่าครูเนี่ยก็มีใช้อยู่ในภาษาบาลีคือครุนะครุหรือว่าครุก็ได้ อย่างเช่นเขาเรียก นักบวชในศาสนาพราหมินดูว่าครุครุแปลครูนั่นแหละก็เรียกครุ แล้วก็ถ้าสมัย พุทธกาล ก็เรียกอาจารย์ อาจารย์ ถ้าเราได้ฟังชาดกที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังบ่อยๆ ก็จะใช้คำว่าอาจารย์ เขาไม่ใช้คำว่าครูใช้คำว่าอาจารย์ เพราะฉะนั้นคำว่าครูหรือคำอาจารย์เนี่ยก็ใช้ได้หมดแหละเพียงแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องการปกครอง ของเราในประเทศไทยเนี่ยเราก็จัด แบ่ง คำว่าครูกับคำว่าอาจารย์เนี่ยแยกออกจากกัน แยกออกจากไหนในระบบ ระบบราชการ ก็คืออาจจะเป็นครู ที่มีก็เรียกเป็นขั้นของเขาอะนะ สอบได้ครูไหนครูไหนก็มี แล้วก็อาจารย์ก็มีอาจารย์อีกระดับหนึ่งเป็นระดับดับไปอีกนะคือเขาเรียกเขาแบ่งตามการปกครอง การแบ่งชั้นการแบ่ง ตำแหน่งของ ผู้รับราชการอาชีพครู เขาไม่ได้อาชีพอาจารย์นะเป็นอาชีพครู จรรยาบรรณของครูไม่มีคำว่าจรรยาบรรณของอาจารย์ก็ยังว่าครูคำเดียว แต่ว่าในระบบการศึกษามันก็แยกออกเป็นครูระดับนั้นระดับนี้อาจารย์ระดับนั้นระดับนี้ก็แยกออกไป อันนั้นเพราะฉะนั้น อาจารย์คนแรกหรือครูคนแรกอย่างแม่บุรพาจารย์เนี่ยในคำนี้คำว่าปุพพาจริยา ปุพพาจริยาก็มาจากสองคำคำว่า บุพพะก็คือก่อน คนแรกเลย อาจารย์อาจริยะจริยาก็คือมาจากคำว่าอาจารย์ พระท่านบอกว่า มารดาบิดาท่านว่าเป็นบุรพาจารย์ก็คืออาจารย์คนแรกของลูก เพราะฉะนั้นเรามีอาจารย์อยู่สาม สามคนด้วยกัน ก็คือหนึ่ง มารดาบิดาเป็นอาจารย์คนแรก ที่สองก็ครูหรืออาจารย์ที่สอนในระบบของโรงเรียน แล้วก็สามเราในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธมมกะ เรานับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นครูของเรา สัทธาเทวมนุสสานัง พระพุทธเจ้าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะเรานับถือพระพุทธเจ้าเป็นเป็นครูเป็นครูเพราะว่าครูก็คือผู้ที่คอยชี้แนะแนวทาง คำสอนต่างๆบอกให้รู้ อย่างเช่นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ชี้ว่าถ้าเดินไปทางนี้มันจะลงเหวลงนรก ถ้าเดินไปทางนี้จะได้ไปสวรรค์ ก็แล้ว ถ้าปฏิบัติตามทางนี้จะไปสู่ทุกขติก็คือไปอยู่ในที่ ได้รับผลที่ไม่ดีทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า ถ้าปฏิบัติตามแนวทางนี้ก็จะได้ไปสู่สุคติก็คือชีวิตก็จะมีแต่ความผาสุกในโลกปัจจุบัน แล้วก็ในโลกเบื้องหน้าหลังจากตายไปแล้วนั่นแหละเพราะนั้น พระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้อย่างหนึ่งว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้ชี้ แนวทาง ผู้ชี้ทาง ส่วนท่านจะเดินตามเราหรือไม่ก็อยู่ที่ท่าน ท่านให้สิทธินะ ให้เสรีภาพให้สิทธิในการปฏิบัติตนของเราถ้าเราไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ปฏิบัติไปตามของเรา เหมือนกับแล้วเหมือน กระบือบอด กระบือบอดที่เกิดมาก็ตาบอดหากินอยู่ในป่าในป่าดึกในป่าทึบ ก็เดินไปชน มั่วไปหมด หาทางไม่เจอ เดินไปก็ชนชนก็หลีกชนก็หลีกมันมันไม่มี ทางที่จะเดินไปอย่างมีความสุขได้เพราะว่า กระบือบอดนะกระบือตาบอดคนก็เหมือนกัน นะถ้าเราไม่มีหลักในการดำเนินชีวิต อย่างเช่นเราไม่เอาหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าไปใช้หรือคนที่ไม่มีศาสนาเขาก็จะมีวิธีคิดของเขาอยู่ ในลักษณะนั้นวันคนเราต้องมีหลักในการคิดว่า เราจะดำเนินชีวิตไปในทางไหนก็ต้องอาศัยครูทุกคนจะปฏิเสธว่าเราไม่มีครูหรอกไม่ได้หรอกนะไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เราไม่มีครูเหมือนกันคำว่าไม่มีครูของพระพุทธเจ้านั้นหมายถึงว่า ครูที่ให้ดับกิเลสนะครูที่สอนให้ดับกิเลส ให้ตรัสรู้นั้นไม่มีใครได้สอนเราแต่เราสอนตัวเราเองการดับกิเลส เพราะว่าที่ไปเรียนมาทั้งหมดนะไม่มีครูคนไหนสอนพระพุทธเจ้าให้ดับกิเลส ให้รู้จักวิธีการดับกิเลสโดยสิ้นเชิงไม่มี เพราะฉะนั้นก็มานั่งคิดเองนะคิดเองก็เลยกลายเป็นครูของตัวเองไม่มีครูแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะพระพุทธเจ้าท่านมีครูอยู่แล้วตั้งแต่เจ็ดขวบใช่ไหม ตั้งแต่เจ็ดขวบเนี่ยก็ไปศึกษาเรียนกับอาจารย์วิศวามิตรใช่ไหมครูวิศวามิตรเป็นครูคนแรกเลย ก็สอนวิทยาการต่างๆแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนในทุกแขนงทุกสาขาวิชาก็มีครูบาอาจารย์อยู่ทั้งหมด เมื่อออกบวชใช่ไหมยี่สิบเก้าพรรษาก็เสด็จออกผนวดก็ไปศึกษาเล่าเรียนกับใครกับครู กับอาจารย์อาฬารดาบสและอุทกดาบสสองอาจารย์ เรียนวิชาเข้าฌานสมาบัติจนจบฌานชั้นสูงก็เรียกการปฏิบัติทางจิตชั้นสูง จนสูงสุด ฉันก็มองว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ทางที่จะดับกิเลสเนี่ยทั้งสองทางกันนะทั้งสองอาจารย์นะอุทกดาบสอาฬารดาบสเนี่ย สอนแต่เรื่องการเข้าฌานสมาบัติทำจิตให้นิ่งทำจิตให้มีอะไรสารพัดเลย อยู่กับตรงนั้นแต่ว่ามันดับกิเลสไม่ได้ พระเจ้าก็เลยถอยออกมา ทั้งสองท่านก็ยังเป็นครูของพระพุทธเจ้าอยู่เห็นไหม หลังจากนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ย ท่านบอกว่า ไม่มีใครสอนเรา ระหว่างทางที่พบกับอาชีวกอ่ะนะ อาชีวกอุปกะอุปกะชีวกเนี่ยถามว่าท่านเป็นท่านชอบใจธรรมของใครเป็นศิษย์ของใครใครเป็นครูอาจารย์ของท่านผิวพรรณท่านผ่องใสมากพระอาจารย์บอกว่า เราไม่มีครูไม่มีอาจารย์ เราเป็นผู้ตรัสรู้เอง อุปกาชีวกก็ไม่เชื่อเห็นไม่เชื่อพระเจ้าก็บอกไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ได้ เพราะว่าการตรัสรู้นั้นน่ะ ไม่มีใครสอนท่าน ท่านสอนด้วยตัวท่านเองคือการดับกิเลสมันต้องอาศัยใคร อาศัยตัวเราเองพระท่านก็ ยอมรับเพียงแค่คำเดียวก็คือว่าเราเป็นครูของเราเองเราไม่มีครูไม่มีศาสดา แต่ว่าก่อนหน้านั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ยังนึกถึงครูอาจารย์อยู่ใช่ไหม การพุทธวัตรแล้วท่านตรัสรู้ใหม่ๆเอ๊ะธรรมะที่เราตรัสรู้เนี่ยดับกิเลสได้เนี่ย มันยากที่จะสอนจังเลย คนที่จะ อะไรนะดับกิเลสตัวเองเนี่ยละกิเลสตัวเองมันยากใช่ไหมล่ะ คนจะละกิเลสตัวเองเนี่ยมันยาก หาคนสอนยากจังเลยเอ๊ะใครเนาะที่จะพอจะรับได้ ก็นึกถึงนี่แหละอาจารย์สองท่านแรกเลยไหมนึกถึงอาจารย์สองท่านก็คืออาฬารดาบสกับอุทกดาบสเห็นไหม นี่คือพระทัยของพระพุทธเจ้านึกถึงอาจารย์ก่อน เป็นอันดับแรกเลยทราบนึกไปนึกมาทราบข่าวโอ้อาจารย์ทั้งสองท่านที่สอนฌานสมาบัติแก่พระองค์ท่านเนี่ย สิ้นพระชนม์หมดแล้วคือตายหมดแล้วแหละไม่สิ้นพระชนม์สิ้นชีวิตหมดแล้ว ก็เลยนึกถึงต่อไปมีใครอีก โอ้ปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ก็เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนมิตรเป็นเหมือนครูเหมือนกันอยู่รับใช้กัน อยู่ดูแลกันตลอดในช่วงบำเพ็ญทุกขกิริยานั่นน่ะ ก็นึกถึงปัญจวัคคีย์เห็นไหมพระเจ้าท่านมีนึกถึงบุคคลที่ การุณอุปการะหรือว่าอยู่ด้วยกันประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกัน บำเพ็ญทุกขกิริยาด้วยกันก็นึกถึง เพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านที่ตรัสเพียงแค่ว่าเราไม่มีครูไม่มีอาจารย์เนี่ย พูดถึงเรื่องแค่เพียงแค่การดับกิเลสนะการดับกิเลสเท่านั้น แต่วิชาการต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้ามีครูหมดแล้วท่านบอกอยู่แล้วว่า ครูวิศวามิตรเป็นครูคนแรกตอนเราอายุเจ็ดขวบหลังจากนั้นเราออกผนวดแล้วเราก็ไปเรียนกับอาจารย์อุทกดาบสอาฬารดาบสสองท่าน เห็นไหมเป็นอาจารย์สอน นั่นคือ ศิษย์มีครูเหมือนกันพระเจ้าก็ศิษย์มีครูแต่ว่าการดับกิเลสนั้น ดับด้วยตัวเองใช้สติปัญญาของตัวเองใช้ความเพียรความพยายามของตัวเอง อาจารย์แนะนำไม่ได้เห็นไหมล่ะเพียงแค่อาจารย์ที่สอนผ่านผ่านมานั้นเป็นเหมือนผู้ที่ปูพื้นฐานให้ท่าน ปูพื้นฐานให้ท่านทั้งหมดเลยจึงจะมีความรู้ในการเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของ ครู วันนี้วันครูก็เลยให้เราเห็นว่าคุณค่าของครู มารดาบิดาเป็นครูคนแรก ครูสอนในระบบโรงเรียนเป็นครูคนที่สอง พระพุทธเจ้าเป็นครูคนที่สามเรายกเป็นครูคนที่สามก็ได้ยกท่านไว้ตรงนั้นก็ได้หรือยกไว้เป็นหนึ่งก็ได้แล้วแต่เรา อันนั้น ก็ถือว่าเป็นครูทั้งนั้นแต่ครูในระบบปัจจุบันก็คือที่บรรจุราชการเข้ามา ก็เรียกว่าผ่านการสอบเป็นครู ก็ตามกฎหมายนะเราก็เรียกครูตามระบบก็เรียกเรียกครูตามกฎหมายถูกต้อง แต่คนทั่วๆไปก็เป็นครูหมดนั่นแหละแต่เราถือว่าบุคคลที่เราถือว่าเป็นครูได้ชัดเจนที่สุดก็คือหนึ่งมารดาบิดา สองครูที่สอนในระบบโรงเรียนใน ก็เรียกในอะไรสังคมโลกปัจจุบัน สามก็คือพระพุทธเจ้าเป็นครูได้ทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็บูชา ครูกันก็สมมุติได้เป็นวันครูอันนี้นะอ้าวละก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในเช้าวันนี้นะก็เจริญพร